What you gonna do? Thành phố không ngủ. Tell me what you gonna do. Ay.
You don't know me. Uh,
What you gonna do?
see, you can't get too much of a good thing.
What you gonna do?
Mm, so I'm here dressed up in the finest things.
What you gonna do?
But please hold your tongue, don't say a damn thing.
What you gonna do?
Mm-hmm. See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, don't know I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้มา พบกับร้านฟ้าบีบีกันนะครับมีของเข้ามา
เติม
เติมมาพี่นะ
เติมเติมต้องเติมของมันต้องเติม
ของเข้ามาเติม พวกของ งาน ดับเบิลยู อี นะครับ พวกก๊อกส่วนมากจะเป็นก๊อกแล้วก็มีซิกที่เข้ามาใหม่เนี่ย
ติ๊กมีอะไร
มาเติมซิกมีหลายแบบเลยนะเนี่ย
มีรุ่นไหนบ้างเจ้า
อ่ะ
เริ่มจาก
ซิกเลย
ซิกตัวนี้เลยแล้วกันนะ
สองสองเก้า
สองสองเก้านี่เนี่ยมีคนตามหาเยอะเลยเนี่ย
โอ้โหตอบคำถาม
สองสองเก้าเนี่ยใช่ครับ
เยอะมากๆครับว่าเมื่อไหร่จะมาวันนี้มาแล้ว
อ่า
อ่ามาแล้วนะครับ ก๊อก
เอา
เอ้ยก๊อกอะไรซิก
ซิกซิก
เอ็ก
สองสองเก้า
สองเก้า
โอเค ดับเบิลยู อี นะครับตัวนี้ ราคาโปรโมชั่นอยู่ สี่พัน ถ้วน
สี่พันถ้วนนะครับ
มีอยู่หกกระบอก
อ่า
มีอยู่หกกระบอก
มันจะเป็นไซส์เท่ากับก๊อกสิบเก้าถูกไหมอ่าแต่เป็นซิกนะครับเป็นโลหะนะของดับเบิลยู
อ่าใช่พี่ ครับ
อี ชัวร์อยู่แล้วงานไต้หวัน
แล้วก็
จะเป็นซิกสองสองหก
สองสองหก
สองสองหกตัวนี้จะเป็น อี ทู
อี ทู
อ่า อี ทู ด้ามจะไม่เหมือนกับตัวเรียวนะอ่าขออีกด้านหนึ่งไม่เลย อ่า อี ทู นะครับด้ามจะเป็นแบบนี้นะครับด้ามจะเป็น
ไม่มีลายเนาะ
ไม่มีลายแล้ววะไม่มีดายด้วยเหรอดาย
อ่า
มีเส้นเส้นอะไรอยู่ตรงนี้
แล้วเหรอ ได้เหรอ
<laughs> ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ตัว
ใช่
อี ทู เนาะของค่าย ดับเบิลยู อี นะครับราคาก็อยู่ สี่พัน ถ้วน
ตอนนี้ไม่มีดางนะ
สี่พันถ้วนเท่ากัน
อืม โอเค แล้วก็จะเป็นตัวซิกเหมือนกันแต่เป็นตัว เรียวเรียวตัวนี้ตัวเรียว
อันนี้เป็นตา
มีตาสมอด้วย
สมอ
อ่านะอีกด้านหนึ่งตาเนวี่เนวี่
เนี่ยคนหาเยอะ
อ่านะครับตัวนี้คนจะหาเยอะเหมือนกันตัวนี้ก็โปรโมชั่นอยู่ที่
สี่ใบเทา
สี่พันถ้วนนะครับซิก
สี่พันถ้วนเอ้ยเท่ากันหมดเลย
ซิก สองสองหก เอ็ม เค ยี่สิบห้านะครับตัวนี้เรียกว่า เอ็ม เค ยี่สิบห้านะ
แล้วก็มาตัว
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ซิก
ซิกตัวสามสองศูนย์
F
แต่เป็นอ่า
เอฟ หนึ่งแปด พี่หลอย
เอฟ หนึ่งแปด
อ่า เอฟ หนึ่งแปด นะครับตัวเวอร์ชันสองนะครับ
เขาเรียกเวอร์ชันสองอะ
อ่า
เวอร์ชันสอง เวอร์ชันสอง
โอเคเฮ้ยมี
อ่า
marking ด้วยนะครับ สวยมาก
สวยนะมาใหม่สวยเลย
ตัวนี้
มาน้อยด้วย
มาน้อยด้วยนะครับ
ครับ
มีแต่สีดำนะ
สีเดียว
อ่า ราคาอยู่ สามพันเก้า
สามพันเก้าถูกกว่ากันร้อยเดียวเอง
อ่า ถูกกว่าตัวนั้นอีกนะครับ อ่า โอเค
ต่อไปก็
ตัวนี้จะเป็นพวก Glock แล้วนะครับ Glock เป็นตัว
ครับผม
ที หนึ่ง ที สาม ที ห้า นะครับ ที่เข้ามาเลยไล่จ่ายนี่เลย Glock สามห้าเลยเลย
สามห้าอ่ะ
ก็ต่างกับตัวธรรมดาไงพี่หลุย
ตัวไหนพี่
ก็พวกนี้ต่างกับตัว
อ๋อ ศูนย์หน้าศูนย์หลัง
ที่ที่ไม่ได้แต่งใช่ไหมพี่
เออ
ศูนย์หน้าศูนย์หลังแล้วก็ ท่อใช่ไหม
ครับ
ใช่แล้วก็
ไก
บอกแม็ก
อ่า
บอแม็ก
อืม
เออแล้วก็กระโหลกข้างหลัง
นี่กระโหลกกับนี่นี่
อ่าโลโก้
กระโดกกระโดก กระโหลก
<laughs> แล้วก็สไลด์ด้วย มีลายด้วยนะครับ
ครับ
โอ้ย แทบจะไม่ไม่เหมือนตัวของ standard เลยครับ เป็นตัวแต่งนะครับ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นตัวก๊อกสามห้านะครับ ตัวนี้
สีอ่ะ
เป็นดำดำทองนะครับ
ดำสไลด์ดำท่อทอง
ครับ ราคาอยู่สี่พัน สี่พันห้า
สี่พันห้า
นะครับ ถ้าเป็นตัวสไลด์ดำ
อ่าท่อทองอ่า
นะครับท่อทอง
แล้วก็มาเป็นตัว
จะได้
สไลด์เงิน
จะได้เงิน
ท่อทองอ่า
อ่า
ต่างกันตรงที่สไลด์
โอเค อ่า สไลด์เงินท่อทองนะครับ
ทุกอย่างทั้งหมดเหรอ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
ใช่พี่เหมือนกัน
ต่างแค่จะได้อ่ะ
ราคา
ใช่ครับ
ราคาแพงกว่ากันสองร้อยบาท ก็คือสาอ่าสี่พันเจ็ด
สี่พันเจ็ด
อ่าสี่พันเจ็ดร้อยนะตัวนี้ยิง auto ได้นะครับ
อ่าแพงเพราะข้างบนนี่แหละ
สวยอ่ะ
อ่า ถัดมาเป็นดำดำเงิน
ดำ
ลำลำเงิน
ดำดำเงิน
<laughs>
สไลด์สไลด์ดำ
ท่อเงิน
ท่อเงิน พูดยากนะ
ตัวนี้ยิง auto ได้นะครับก็สามห้าตัวนี้ก็อยู่สี่พันห้าเหมือนกัน
อ่าเป็นตัวโต้ ครับ
สไลด์ลำ
นะครับ
สี่พันห้า
โอเค
เอามาสามสี่ก่อนไหม
ถัดมา อ่ะสามสี่ก่อนก็ได้สามสี่
อ่าโอเค แล้วก็มาเป็นตัวก๊อฟสามสี่ตัวนี้ที่ไม่มีออโต้นะ
อืม ใช่
อันนี้สไลด์อะไร
สายเงินท่อทอง
อืม
อืม
โอเค อีกด้านหนึ่งเด้ตัวนี้ auto ไม่ได้ถูกไหม
อันนี้ออโต้ไม่ได้
อ่า
คล้ายๆกันแหละแต่แค่ไม่มีโหมดออโต้
ไม่มีโหมด auto ถูกไหม
ครับ
อ่า ตัวนี้อยู่ราคา
อะไร
สี่พันหก ถูกกว่าตัวสีเงินไม่ auto
ตัวสามห้าร้อยเดียว
อ่าร้อยเดียว
โอเค
ตัวสามห้าร้อยเดียวสี่พันหกนะ
เรามาเป็นตัวสีดำ
สีดำสไลด์สไลด์ลำ
ก๊อกสามสี่ สไลด์ดำ ท่อเงินอ่า
เออ ถูกต้อง
ก็ค่อยไล่ก่อน
อืมอันนี้เขาเรียก ที สาม เนาะ
สี่สาม
อ่า ราคาอยู่สี่พันห้า
สี่พันห้า
อ่าเท่ากับตัว auto เลยนะครับ ถัดมาเป็นเอาสิบเจ็ดก็ได้
ก๊อกสิบเจ็ด
อ่าสิบเจ็ดได้มีรุ่นเดียว
สไลด์ดำอีกแล้วท่อเงินอีกแล้วเอ้า
อืม มีมีมี
สไลด์อะไรนะสไลด์สไลด์ลำ
สไลด์ดำ อ่า ท่อเงิน
อันนี้ อันนี้มันแกะมาซิลิโคนยังติดอยู่เลยนี่
ใช่
โอเค สไลด์ดำท่อเงินนะครับ มีรัวรุ่นเดียว ราคาอยู่สี่พันสาม
มีสีเดียวด้วยเนี่ย
ใช่ ตัวเดียวเลย รุ่นเดียวเลย
อ่ามีสีเดียวด้วยรุ่นเดียวด้วย
อ่า โอเค ถัดมาเป็นก๊อกสิบเก้า
สิบ เก้า
สิบเก้ามีครบเลย ที หนึ่ง ที สาม ที ห้า อ่านี่
เอาสีเงินก่อนแล้วกันนะไอ้สีสีดำท่อเงิน
อ่านี้ <laughs> ราคาอยู่ สี่พันสามร้อย ตัวนี้ถ้าเป็นสไลด์ดามท่อเงิน
อ่ะก๊อกสิบเก้านะ
นะครับก๊อกสิบเก้านะ โอเคนี่เพิ่งแกะมาเลยแล้วก็เป็น
สี่พันสาม ตัวสไลด์ดำท่อทองอ่ะ
อืมสไลด์ดำท่อทอง
มันกลัวพลาดมัน
อ่า
อ่าเน้นเน้นเน้นทุกคำ
เน้นไว้ก่อน
อีกด้านหนึ่ง
อย่าพลาด
อ่าโอเคตอนนี้ก็อยู่ประมาณอยู่ราคาอยู่ สี่พันสามร้อย ครับผม
เท่ากันเลย
ใช่แล้วก็มี
มีตัวนี้แหละน่าจะแพงกว่านี่แหละสไลด์เงินนี่แหละเออ
อ่าถ้าสไลด์เงินมันแพงกว่าอยู่แล้วครับสไลด์เงินท่อ
ใช่
ท่ออะไรอ่ะต้อง
ทอง
ท่อทองเลย
อ่าอีกด้านหนึ่ง โอเคตัวนี้อยู่ สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าเนี่ยแพงกว่ากันสองร้อย
โอ้ยอย่างนี้ราคาไปเท่ากันเลย
โอเคถ้าสีเงินนะสไลด์เงินนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ปาราต้านะครับตัวสีดำสีเงินมาแล้วนะ อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยบอกแล้วมาแล้ว
สีดำเท่าไหร่
นี่มาแล้วนะสำหรับคนที่ชอบแบบ
งาน
ถึกทนงานวัดหรืออ่าใช่เอาไปทำร้านยิงเป้าได้นะครับตัวนี้ราคาสีดำอยู่
งานวัดนะ
สามพันหกร้อย
สามพันหกครับสีดำ
อ่าของค่าย ดับเบิลยู อี สีเงินอยู่ สี่พันสองร้อย
สี่พันสอง
อ่า
ไม่เยอะกว่าเขา
แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็มีนะครับสีดำสีเงินของ
มีไม่เยอะอะเหมือนเดิม
ดับเบิลยู อี ก็มีนะครับ
อ่า
แล้วก็ตัวที่ไม่ใช่ตัวแต่งนะครับก็มีมีหมดเลยสิบเจ็ด
มีมีมี
สิบเก้า ยี่สิบสาม สิบแปดมีทุกทุกทุกรุ่นยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมีหมดนะครับ
เทียบ
ก็สนใจก็มาที่ร้านฟ้าบีบีกันครับผม
ครับผม
ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก ชั้นสองอ่า
ชั้นสองนะครับ
ห้องบี
ห้องบี
สอง
สองสี่แปดนะครับ
ขึ้นมาได้เลื่อนคู่
มาก็เจอเลย
เออกูพูดแทนมึงหมดเลยเดี๋ยวมึงพูดผิด
เออ พี่พูดถูกแล้ว
<laughs> โอเคครับ
ครับผมจบแล้วสวัสดีครับ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วพี่
อะไรมันจบเร็วขนาดนั้นวะ
ลูกค้าถามหลายคนว่าสงกรานต์ปิดไหมครับคุณหลอย
ไม่ได้ปิดครับเปิดทุกวันเลยครับ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับร้านฟ้าบีบีกัน
ครับ มาได้เลยมาได้เลยเปิดทุกวัน
ไม่รู้จะไปไหนก็มาซื้อปืนไปเล่นกันนะครับ
ครับ
เอาปืนนี้ไปเล่นสงกรานต์ได้ป่ะ
อ่าได้เลย
อ่า <laughs> ได้เลยได้แบบนั้น
<laughs> โอเคครับก็เปิดทุกวันนะครับสงกรานต์นี้เปิดทุกวันร้านฟ้าบีบีกันครับผมมาช้อปปิ้งกันได้เลยครับ
เรียบร้อย ครับ
What you gonna do? Thành phố không ngủ. Tell me what you gonna do.